ข่าวต่อไปก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่ CCF มุกดาหารนะครับได้ร่วมมือกับท้องถิ่นในการปลุกพลังการเรียนรู้ชุมชนของเด็กและเยาวชนนะครับที่ห้องประชุมอบต.ป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ
โอ้
โครงการสงเคราะห์เด็กยากจน CCF มุกดาหารร่วมกับสสอศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กเยาวชนภาคอีสาน
ครับ
จัดเวทีวางแผนและค้นหาประเด็นสิ่งดีๆของชุมชนครับ
นั่น
ไม่ต้องไปหาสิ่งร้ายๆนะครับเรามาหาสิ่งดีๆจากผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารโรงเรียนครูแกนนำนักเรียนในโครงการจากพื้นที่สามแห่งคือโรงเรียนบ้านสามขามิตรภาพที่สามตำบลคำป่าหลาย โรงเรียนบ้านนาว่าประชาสรรค์อบตอบตป่าไร่และก็โรงเรียนบ้านหนองเม็กอบตสเมงนะครับจังหวัดมุกดาหารประมาณยี่สิบคนเข้าร่วมในกิจกรรมนี้นะครับทางด้านผู้ประสานงานคือนางสิริวรรณแท่นแก้วนะครับของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจนหรือ
ฮะ
CCF บอกว่าในปีที่ผ่านมาโครงการสื่อปลอดภัยในโรงเรียนได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งกับพื้นที่ทั้งสามแห่งในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีทักษะชีวิตที่ดีรู้สารเท่าทันสื่อรวมถึงเรียนรู้การผลิตสื่อสร้างสรรค์จากกระบวนการทำให้ค้นพบศักยภาพของนักเรียนแกนนำว่ามีความสามารถเป็นนักสื่อสารเรื่องราวชุมชนผ่านข่าวสารคดีและหนังสั้นได้ปีนี้มูลที่จึงสนับสนุนการดำเนินงานต่อเนื่องครับให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้เรื่องราวชุมชนตัวเองผลิตเป็นรายการโทรทัศน์สร้างสรรค์ซึ่งเป็นผลงานที่นักเรียนแกนนำในโครงการทำทุกขั้นตอนนายกอบตป่าไร่นายสมศักดิ์บุญเรืองก็บอกว่าท้องถิ่นในปัจจุบันมีการทำงานด้านสังคมมากขึ้นโดยเฉพาะงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญที่ผ่านมาอบตสนับสนุนงบประมาณให้โรงเรียนในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์หลายโครงการปีนี้ถ้ามีโครงการดีๆแบบนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับเพราะตระหนักรู้ในประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นเรื่องสำคัญถ้าลูกหลานอยากเรียนรู้และจัดฉายทำเสร็จเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะทำการสนับสนุนครับในเวทีการวางแผนการดำเนินงานและค้นหาประเด็นสิ่งดีในชุมชนครั้งนี้เป็นกิจกรรมครั้งแรกที่โครงการสื่อปลอดภัยในโรงเรียนดำเนินการนอกจากจะมีการนำเสนอข้อมูลสถานการณ์ด้านเด็กและเยาวชนจากนักวิชาการแล้วในเวทีมีการสรุปบทเรียนการทำงานในหนึ่งปีที่ผ่านมาผ่านเวทีเสวนาสุขทุกข์ลูกๆในพื้นที่และวิเคราะห์ต้นทุนสิ่งดีๆในชุมชนเบื้องต้นเพื่อนำเป็นข้อมูลในการออกแบบการเรียนรู้การผลิตรายการโทรทัศน์บ้านทุ่งอิ่มสุขให้สมบูรณ์ในขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ